วันนี้หมุดหมายหลักไมล์ทางการเมืองมีความชัดเจนขึ้นเป็นลำดับครับเมื่อศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยยกคำร้อง นะครับที่พิจารณาว่าการโหวตซ้ำในญัตติเดิม กรณีเสนอคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีในที่ประชุมรอบที่2เนี่ยทำได้หรือไม่นะครับศาลบอกว่าผู้ร้องเนี่ยไม่ใช่ผู้เสียหายโดยตรงนะครับ ก็ยกคำร้องไป ศาลยังไม่ได้วินิจฉัยในประเด็นว่า คำร้องดังกล่าวเนี่ยกรณีโหวตคุณพิธาเนี่ยนะครับทำได้อีกครั้งไหมหรือทำได้ครั้งเดียว นะครับซึ่งอันนั้นศาลยังไปไม่ถึงขั้นนั้นยกคำร้องไปก่อนฉะนั้นถ้าจะให้ศาล ลงไปลึกถึง ประเด็นนั้นเนี่ยนะครับก็ต้องมีคนร้องใหม่และคนร้องใหม่เนี่ยจะแคบลงไม่ใช่ใครก็ร้องได้คนที่ชัวร์ที่สุดก็จะเป็นคุณพิธาถ้าจะร้องใหม่เอาเรื่องกลับไปที่ศาลรัฐธรรมนูญอีกเดิมก็ไปผ่านช่องทางผู้ตรวจการแผ่นดินนั่นแหละ นะครับเพราะคุณพิธาเนี่ยแกเป็นถือว่าเป็นผู้เสียหายโดยตรงนะครับที่ประชุมไม่โหวตแกวันนั้นน่ะเพราะบอกว่ายติมันซ้ำยติเดิมเนี่ยมันเสนอไม่ได้ผิดข้อบังคับสภาแล้วก็ว่าไปนะครับ ฉะนั้นก็ต้องดูว่าคุณพิธาจะยังไงนะครับส่วนถ้าจะเป็นสสสวในห้องประชุม นะครับเข้าชื่อกันไป ร้องศาลรัฐธรรมนูญผ่านผู้ตรวจเนี่ยจะได้หรือเปล่าเนี่ยอันนี้ก็ข้อกฎหมายยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่แต่ที่ชัวร์ๆ คุณพิธาสามารถเอาเรื่องกลับมาได้ด้วยตัวคุณพิธาก็อยู่ที่คุณพิธาจะทำไหม ต่อให้คุณพิธาทำ สมมุติว่าคุณพิธาเอาเรื่องนี้มายื่นด้วยตัวเองไปยื่นผู้ตรวจแน่นอนครับผู้ตรวจก็ต้องส่งต่อผู้ตรวจจะบอกไม่ส่งไม่ได้เพราะบรรทัดฐานเดิมมีอยู่แล้วเพราะคุณส่งไปที่ศาลรัฐธรรมนูญแล้ว สมมติว่าส่งคำร้องคุณพิธาไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ ศาลแน่นอนจะวินิจฉัยในประเด็นเนื้อหาแหละว่ามติที่ประชุมวันนั้นเนี่ย มันชอบไม่ชอบของรัฐธรรมนูญนะครับโหวตซ้ำทำได้หรือไม่ได้เนี่ย มันก็จะเป็นบรรทัดฐาน ชัดเจนกว่านี้กว่าคำสั่งวันนี้นะครับแต่ว่าก็ไม่มีผลกับการที่จะมีการประชุม ไม่กี่วันนี้นะครับในการเลือกนายกรัฐมนตรี คนที่30ของประเทศไทยเนี่ยมันจะไม่มีผลเกี่ยวเนื่องคงไม่ได้มาเบรกกระบวนการสรรหานายกคนที่30ที่จะเริ่มอีกไม่กี่วันซึ่ง เท่าที่ทราบจากข่าววันพรุ่งนี้จะมีการประชุมวิป ทั้งสสสวกันนะครับเพื่อจะกำหนดวันประชุมโหวตนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นไปได้ว่าจะ อยู่ในช่วงวันที่18ถึง22สิงหาคมนี่แหละ 3-4 วันนี่แหละนะครับแล้วก็ที่สำคัญ โครงสร้างของพรรคร่วมรัฐบาล ใหม่นะครับแล้วก็โควต้ารัฐมนตรีเนี่ยก็เจรจากันมา 4-5 วันแล้วอาจจะก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำนะแต่ความชัดเจนในกระทรวง หลายกระทรวงก็น่าจะตกผลึกไปแล้วอาจจะมีบางกระทรวงที่ปีนๆกันอยู่นะครับซึ่งผมคิดว่าคงไม่เหนือบ่ากว่าแรงนะครับที่จะได้ข้อยุติในเรื่องของสัดส่วนว่าจะ จำนวนสส9คนต่อรัฐมนตรี1กระทรวงหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับก็ คงได้ข้อยุติเรื่องนี้คงไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากนะครับแต่ว่าที่จะเป็นปัญหาอยู่ ที่วันนี้หลายคนก็ยังวิเคราะห์ แบบ คนละมุมกันอยู่นะครับหนึ่งก็คือ สุดท้าย ว่าที่นายกคนที่30ซึ่งจะถูกเสนอชื่อในที่ประชุมครั้งหน้าเนี่ย จะเป็นใครก็ตามต้องม้วนเดียวจบ ต้องจบให้ได้ในครั้งเดียวถ้าจบไม่ได้เนี่ยเป็นเรื่องเราอาจจะยืดเยื้อยาวนานจนหลุดไปอยู่พรรคอื่นหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งฉะนั้น ก็ต้องดูว่าตกลงจะเป็นคุณเศรษฐาไหมนะครับหรือคุณอุ๊งอิ๊งหรือ อาจารย์ชัยเกษม ไม่แน่ใจนะครับแต่ข่าวในขณะนี้ คุณเศรษฐาอาจจะดูมีแนวโน้มมากกว่าคนอื่นก็ตามนะครับแต่ว่าการเปิดโปงของคุณ ชูวิทย์เนี่ยค่อนข้างจะมีผลพอสมควร นะครับอาจจะทำให้ กระบวนการพยายามจะ ปลุกปั้นคุณเศรษฐามาอาจจะสะดุดหรือเปล่านะครับรวมทั้งข่าว นายใหญ่สสในพรรคปลื้มไม่ปลื้มก็เป็นข่าวกระเซ็นกระสายมาก่อนหน้านี้ ถ้ากระโดดไปคุณอุ๊งอิ๊งล่ะนะครับมันจะ ส่งผลต่อ ภาพรวมการเมืองแบบไหนอย่างไรเนี่ยผมคิดว่า วันสองวันนี้น่าจะมีความชัดเจนแล้วล่ะนะครับคงไม่โยนไปให้สภา โหวตกัน ไป ตายเอาดาบหน้าเลยแหละคงไม่ขนาดนั้นนะครับก็คงได้ข้อยุติก่อนจะเข้าสู่ที่ประชุมเพราะว่าทุกพรรคต้องตกลงกันทั้งตัวโครงสร้างของคณะรัฐมนตรีและกระทรวงด้วยว่ากี่พรรค แต่ละพรรคได้เท่าไหร่อย่างไรนะครับ ส่วนคนที่30จะเป็นใครหรือไม่เนี่ยนะครับผมคิดว่า ในขณะนี้คุณเศรษฐายังมีเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างสูงกว่าคุณอุ๊งอิ๊ง อาจารย์ชัยเกษมเนี่ยยังไม่น่าไปไกลถึงขนาดนั้นนะครับ เหตุผลเดียวที่จะทำให้คุณอุ๊งอิ๊งเปลี่ยนใจเนี่ยก็คง คุณอุ๊งอิ๊งแกฟัง คุณแม่นะคุณหญิงพจมานเพราะว่าข่าวที่ค่อนข้างจะยืนยันจากหลายสายก็ค่อนข้างจะชัดว่าคุณหญิงเนี่ยยังไม่อยากให้อุ๊งอิ๊งเป็นสมัยเนี้ยนะครับ ภารกิจมันยังมีหลายเรื่องต้องทำอะไรทำนองนั้นนะครับเอา safe safe ชัวร์ๆรอไปก่อนอะไรทำนองเนี้ย ถ้าเป็นแบบนี้คุณเศรษฐา มาค่อนข้างชัวร์ แต่ถ้า คุณเศรษฐา ซึ่งสวก็ส่งสัญญาณมานะว่าถ้าเป็นเศรษฐาจะไม่ผ่านเนี่ย ประเด็นสวผมอาจจะไม่ห่วงเท่าไหร่เพราะว่า ถ้าทีมพรรครวมไทยสร้างชาติร่วมรัฐบาลได้โควต้ารัฐมนตรีมา แล้วก็พรรคพลังประชารัฐของลุงป้อมร่วมรัฐบาลเป็นทางการได้โควต้ารัฐมนตรีมาเนี่ย นั้นสว6 ถึง 80 เสียงเนี่ยไม่เหนือบ่ากว่าแรงที่จะไปเติมให้คุณเศรษฐาหรือคุณอุ๊งอิ๊งก็ตาม นะครับคงไม่ใช่เป็นประเด็นเรื่อง112แล้วนะครับจะไม่โหวตคุณเศรษฐาในประเด็นเรื่องคุณชูวิทย์เปิดโปงเนี่ยมันก็เป็นแค่ข้อกล่าวหาอยู่ศาลยังไม่ตัดสินอันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรม คุณเศรษฐาก็เหมือนกันนะครับฉะนั้นวันนี้มันอยู่ที่ตัว ในพรรคเพื่อไทยแหละนะครับว่ามันสามารถที่จะเคลียร์เรื่องนี้ให้มันจบในพรรคตัวเอง หรือว่ามันมีปัจจัยอื่นที่มันต้องถามความเห็นที่มันจะต้องคำนึงถึงผลกระทบที่ตามมาถ้าเป็นนายก หรือถ้าเป็นนายขออะไรแบบนี้ซึ่งเรื่องนี้ผมคิดว่ายังไงก็ต้องเป็นคนของพรรคเพื่อไทยค่อนข้างสูงผมก็ยังไม่คิดว่าจะไหลไปถึงขั้นบิ๊กป้อมนะเว้นแต่ว่ามี ความไม่ตกผลึกในพรรคเพื่อไทยด้วยบวกกับโครงสร้างของรัฐบาลพรรคร่วม นะครับแต่สัญญาณในขณะนี้ ยังไม่เอื้อให้คิดไปไกลได้ขนาดนั้นเพราะดูเหมือนพรรคร่วมเองจากเดิมที่ยังคิดว่าบิ๊กป้อมจะเอาตำแหน่งนายกเนี่ยแกไม่ยอมเนี่ยหลังๆก็ สัญญานี้ก็เบาลงเหมือนได้รัฐมนตรีกระทรวงสำคัญสำคัญก็ ลุงก็พร้อมลงพร้อมถอยอะไรทำนองนี้มันก็มีข่าวนี่นาหุงขึ้นมามันไม่ชัดเหมือนช่วง 4-5 วันก่อนหน้านี้นะครับแต่ยังไงก็ตามการเมืองไทยเนี่ยมันจะใช้กรอบใช้ แนวคิดทฤษฎีใดทฤษฎีหนึ่งเนี่ยไปชี้ขาดไปทำนายล่วงหน้าเนี่ยเสียคนมาแล้วเยอะแยะนะครับก็ดูวันต่อวันดูวันต่อวันแต่เอาเป็นว่ากลไกศาลรัฐธรรมนูญก็ไม่ได้เป็นปัญหาแล้วตอนนี้นะครับปลดล็อกไปแล้วเหลือวันนัดหมายประชุมนะครับเหลือเรื่องของ ตัวโฉมหน้ารัฐมนตรีผมว่าวันนี้คืนนี้น่าจะเริ่มส่งสัญญาณไหมล่ะแล้วก็ตัวนายกรัฐมนตรีถ้า จะใช้เวลาสักวัน2วันก็ไม่ช้าเกินไปที่จะได้ข้อยุติว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงจะเป็นคุณเศรษฐาหรือคุณอุ๊งอิ๊งหรือจะหลุดไปอีกพรรคเลยซึ่งผมคิดว่ายังไม่น่าไปไกลขนาดนั้น เว้นแต่ว่าสเต็ปจากนี้ไปยังไม่ลงตัวกับแคนดิเดตของเพื่อไทยค่อยว่ากันนะครับทั้งหมดก็ ยังไงก็ต้องติดตามข้อมูลข่าวสารมาทุกวันและก็เปลี่ยนแปลงทุกวันจริงๆนะครับ